สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาชมแปลงที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะคะ เนื้อที่ ห้าสิบสาม ไร่ สองงาน เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ โฉนดครุฑแดง นสสี่จนะคะ ตั้งอยู่บนตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นี่นะคะ ระยะทางจากเขาใหญ่หน้าด่านทางขึ้นเขาใหญ่ตำบลเนินหอมก็อยู่ประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ
แค่กลิ่นของฝนก็โดนใจ
ถึงแปลงที่ดินจะได้วิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วิวเขาใหญ่เขาอีโต้สวยงามมาก
ฉันย้อนไปในคืนที่เรารักกันฉันนั้น
แล้วก็จะเห็นวิวท้องทุ่งนาระยะทางที่เราขับรถผ่านไปประมาณนี้นะคะ
จะไว้ ฉัน
ที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสน บาทถ้วนนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ เจ็ดแสน บาทถ้วน ขายยกแปลงนะคะ ห้าสิบสาม ไร่ สองงาน เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ ซึ่งได้บรรยากาศสวยงามมากๆเลย ภายในแปลงจะเห็นวิวเขาอีโต้ชิดตาแบบนี้นะคะ เป็นที่สูง เป็นที่เนินเขา slope นะคะ จะเห็นวิวทั้งเขาใหญ่เขาอีโต้ สวยงามมากค่ะ เหมาะกับนักลงทุนนะคะ ราคานี้ไปต่อได้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญไม่ไกลจากเมืองเลยนะคะ ห่างจากเมืองปราจีนประมาณแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น และห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ภายในแปลงมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ สวยงามมาก บรรยากาศภายนอกรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยว